ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับมิสเตอร์จอห์น เอฟ ซี นะครับ มิสเตอร์จอห์นนี่เขาเป็นลิงชิมแปนซีที่สวนสัตว์สงขลานะครับ วันนี้ทางสวนสัตว์สงขลาครับเขาจัดกิจกรรมสร้างสีสันฟุตบอลโลกครับ คู่เปิดสนามที่จะเตะกันในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาครับ วันนี้ทางสวนสัตว์สงขลาก็เลยจัดกิจกรรมสร้างสีสันนะครับ ให้มิสเตอร์จอห์นของเรานี่แหละครับ ทายผลคู่เปิดสนามระหว่างทีมชาติกาตาร์กับทีมชาติเอกวาดอร์ครับ ว่าคู่เปิดสนามคู่นี้ใครจะชนะครับ นี่เอามาติดแล้วครับ ธงชาติของทั้งสองทีมนะครับ เดี๋ยวก็จะให้มิสเตอร์จอห์นครับ มาทายผลว่าจะเลือกหยิบเอาทีมชาติใดครับ ในการ แข่งขันคู่เปิดสนามนะครับ เดี๋ยวมาดูครับมิสเตอร์จอห์น ลูกฟุตบอลพร้อมแล้วครับ กองเชียร์พร้อมครับ มิสเตอร์จอห์นมาแล้วครับ เดี๋ยวดูครับ คว้าไปแล้วครับ คว้า ธงชาติของทีมเอกวาดอร์นะครับ แล้วก็วิ่งไปแล้วครับ มิสเตอร์จอห์นก็คว้าธงชาติของทีมเอกวาดอร์นะครับ ซึ่งหมายความว่าคู่เปิดสนามระหว่างกาตาร์กับเอกวาดอร์ เอ้ยแต่ยังไม่จบครับ ยังตัดสินไม่ได้ครับ ยังมาคว้าธงของกาตาร์เอาไปอีกอันหนึ่งด้วยครับ เอาละสิครับ ทีนี้ผลออกมาจะเป็นยังไงครับ ถ้าแบบนี้ครับ <laughs> กองเชียร์ก็โห่กันเลยครับ มิสเตอร์จอห์นน่ารักจริงๆครับ มิสเตอร์จอห์นก็ <laughs> แม่ นี่ครับโหรประจำสวนสัตว์สงขลาก็ทายผลออกมาแล้วนะครับว่า คู่นี้นะครับ ความเป็นไปได้เนี่ยครับ ทีมชาติเอกวาดอร์ น่าจะชนะ ทีมชาติกาตาร์นะครับ แต่ว่าก็เป็นไปได้อีกมุมนะครับว่ากาตาร์น่าจะ ยิงตีเสมอได้นะครับ เพราะว่า เจ้า มิสเตอร์จอห์นของเราครับก็ไปคว้าเอาป้ายกาตาร์มาด้วยครับ ก็แสดงว่าคู่นี้เนี่ยออกสองอย่างครับ ก็คือเอกวาดอร์ชนะกับเสมอเสมอครับ เพราะมิสเตอร์จอห์นนี่ <laughs> เขาเล่นดึงป้ายสักสองทีมเลยครับเนี่ยเป็นไปได้ครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาคู่เปิดสนามระหว่างกาตาร์กับเอกวาดอร์ครับ ใครจะชนะครับ เจ้ามิสเตอร์จอห์นของเราจะทายถูกอีกไหมนะครับ มิสเตอร์จอห์นนี่ดูสิครับ ลิงชิมแปนซีขรึมเลยครับแหมนิ่งเลยครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับ เคยทายผลบอลยูโรเนี่ยนะครับจากหกนัดนี่ทายผลถูกห้านัดเลยครับแล้วก็ฟุตบอลโลก ตอนที่ฝรั่งเศสแข่งกับโอโครเอเชียล่าสุดนะครับก็ทายว่าฝรั่งเศสจะชนะครับแล้วก็ทายถูกด้วยครับแม่ปีนี้ครับฟุตบอลโลกปีนี้ครับสวนสัตว์สงขลาก็จะกิจกรรมจัดกิจกรรมแบบนี้อีกนะครับให้เจ้า จอนของเราเจ้าจ้อนของเราด้วยแหละครับ ทายผลคู่สำคัญสำคัญตลอดช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลกปีนี้นะครับนี่ แล้วก็เสร็จจากการทายผลแล้วก็มายืดเส้นยืดสายซะหน่อยครับรอรางวัลครับเป็นน้ำแดงน้ำหวานนะครับของโปรดเลยครับเดี๋ยวก็จะโยนไปให้แล้วมันก็จะสดเลยครับอ่ะเดี๋ยวมาดูโยนไปแล้ว น้ำแดงนี่ของโปรดของเขาเลยครับ มาแล้ว แห่เล่นตัวจัง แม่ ทำอะไรอยู่ครับนั่งดูอะไร สุดท้ายก็มาเอารางวัลครับ เป็นน้ำแดงแล้วก็เดี๋ยวพาไปเปิดขวดเปิดจุกอะไรเนี่ยเปิดเป็นนะครับนั่นนั่นนั่นดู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 หมุนขวดแล้วก็ยกสดเลยครับแม่ชื่นใจจริงๆครับเดี๋ยวมารอลุ้นครับว่าคู่ระหว่างคาตาร์กับเอกวาดอร์เนี่ยครับใครจะชนะครับจะแม่นจะเปิดหัวได้ดีไหมครับฟุตบอลโลก คู่เปิดสนามคู่นี้ครับเดี๋ยวมาดู ว่าจะทายถูกทายผิดเนี่ยถ้าทายถูกเนี่ยเฮเลยครับน่าจะได้ของขวัญของรางวัลมากกว่านี้ดูมันสิครับแม่ชื่นใจจริงๆนักสดฉีกยิ้มด้วย อืมน้ำแดงนี่มันชื่นใจจริงๆน้ำแดงเย็นๆครับ นี่เป็นสีสันในช่วงเทศกาลการแข่งขันฟุตบอลโลกปีนี้นะครับที่ทางสวนสัตว์สงขลาจัดขึ้นครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับว่ามิสเตอร์จอห์นของเราจะทายผลคู่ไหนอีกครับ
Hello, how are you?
ดูทำปากล่ะ
My friend.
มันไม่ไกลดี เหมือนกับเป็นคนเลี้ยง
Hello.
เหมือนเจ้า